Gotta face a lot of people that are opposite. 'Cause I can be your
นะคะกับ KATHY LABZ ค่ะ
สวัสดี
โอ้ตื่นเต้นมากเลย ค่ะกระแตนะคะ Founder and CEO แบรนด์ KATHY LABZ ค่ะ
โตชินะครับ Founder and CEO แบรนด์ KTMS ครับ
นี่ ตื่นเต้นจริงๆ มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกในชีวิตของกระแตที่ ยิ่งใหญ่มากๆ เรียกว่าระดับโลกเลย เพราะว่าเรามี นางงามจากทั่วโลกมาให้เกียรติในงานครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นแต่ต้อง ขอบพระคุณจากใจจริงๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ศิลปินในวงการทุกคนนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในงานเปิดตัวแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KATHY LABZ ของกระแตนะคะที่แต่ตั้งใจค่ะทำมาเพื่อให้ คนไทยทุกคนมีผิวสวยๆ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดี ไปด้วยกัน
ครับผม
นะคะ เพราะว่านี่คือแบรนด์ไทยที่มีมาตรฐานระดับสากล และก็ยังเป็นสูตรรางวัลเหรียญทองระดับโลก ที่คิดค้นและวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์คนไทย คืออยากให้ภูมิใจในแบรนด์ไทยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าแบรนด์เราเป็นแบรนด์ไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
สุดยอดจริงๆครับเรียกได้ว่าแบรนด์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับคุณกระแตครับอยากจะถามที่มาที่ไปสักนิดนึงเพราะว่านะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนรู้จักกับ
ค่ะ ค่ะ
KT Embrace Cosmetic โอ้โหเรียกได้ว่าสร้างรายได้ไปกว่าพันล้าน ทำไมครับถึงได้นะครับมาเริ่มต้นกับอีกหนึ่งธุรกิจครับกับ KATHY LABZ ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่า คือกระแตเป็นคนที่ทำหลายหน้าที่มากๆ
ค่ะ
แน่นอนว่า KT Cosmetics เนี่ยก็คือความสวยจากภายนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เราจะสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกได้เนี่ยมันก็ต้องมีตัวช่วย จากด้านในด้วย อาหารเสริมก็เป็นการควบคู่กับความสวยงาม
ค่ะ
ครับผม
KATHY LABZ เนี่ยก็เกิดจากไลฟ์สไตล์จริงๆของกระแตค่ะ เป็นคนที่อย่างที่บอกว่าทำหลายบทบาทนะคะวันนี้มาเป็นทั้ง
ค่ะ
CEO ด้วยเป็น
ค่ะ
CEO ที่เต้นได้นิดหน่อย <laughs>
ไม่นิดนะคะ
ปล่อยมือได้นิดหน่อย
ไม่นิดเลยค่ะ
เป็นคนใช้ร่างกายหนักค่ะ แล้วก็ถ้าได้ติดตามกระแตก็เป็นคนสู้ชีวิตมาก
ค่ะ
ครับผม
ๆนะคะ ทั้งเป็นนักร้องเต้นด้วย เวลาซ้อมเต้นก็คือซ้อมหนักมากอย่างเมื่อคืนเอง แต่ก็เพิ่งไป
โชว์มา
โชว์ที่เวที
อืม
Miss Universe เป็นการ เปิดตัวและต้อนรับนางงามจากทั่วโลกนะคะด้วย
ครับผม
ค่ะ
ความ represent soft power ไทยของเรา
อืม
นะคะ ก็ซ้อมกันหนักแน่นอนค่ะ ซ้อมหนักมาก แล้วยังไม่พอต้องมาต่อด้วยอีเวนต์
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่ายังไม่ได้นอน แต่ว่าผิวยังได้อยู่นะคะ
อ่
นี่แหล
เพราะว่า
า
ะ
เรามีตัวช่วยดีๆค่ะ
ถูกต้องแล้วแหละครับ
ใช่ก็เลยเป็น
พี่หันมาหาบูม
ตรงข้ามนะ
เขาเก่งมาก
พี่โตชิหันมาหาบูมสั่งมาจากทางนู้นเลย
อ่า
เป็นคนที่
อ่ะคุณโตชิครับ
คุณโตชิเป็นยังไงบ้างครับ
พูดไม่ค่อยเก่ง
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราทั้งเป็นผู้ทดลองก่อนตั้งแต่แรกๆด้วย
ใช่ครับ คือทดลองตั้งแต่การเหมือนเราไปฝึกซ้อมใช้ร่างกายจริง และลองดูเลยว่ากินตัวเนี้ยมันช่วยได้จริงหรือเปล่า ตื่นเช้ามายังเหนื่อยไหม
อืม
ยังต้องพึ่งคาเฟอีนอยู่ไหมยังต้องกินน้ำตาลเพิ่มไหมระหว่างวัน
อืม ค่ะ
test แบบนั้นเลยครับ
เนี่ยยังกำกับถือมายังกำกับนะคะ CEO ตัวจริงไม่แล้วพี่โตชิเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของพี่กระแตไหมเพราะว่าช่วงที่เขาแบบเขาบอกว่าเขาป่วยเขาเหนื่อยเขาไม่สบาย
เห็นครับก็คือช่วงนี้ง่ายๆเลยคือไม่ป่วย
นี
แล้วก็งานก็ยังหนักเหมือนเดิมนะครับ
่
งานหนักเหมือนเดิม
นี่
หนักเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่ะ ครับผมคุณรูม
เพราะฉะนั้นปูว่าหลายคนอยากรู้แล้ว KATHY LABZ เนี่ยเห็นบอกว่ามี2สูตร 2 ตัวแต่ละตัวมันคืออะไรยังไงแล้วมันช่วยยังไงบ้างคะ
<laughs> ถูกต้อง
ค่ะก็ เอาความต้องการของตัวเราก่อนเลยเพราะเรากินจริงๆก็ทำสองสูตรที่สำคัญในชีวิตแต่เลยก็คือตัวลาวิเซ่อันนี้คือสุขภาพร้อย
อืม ครับผม
สุขภาพเรา
ก็คือตัวนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของลดอายุเซลล์พวกชะลอวัยค่ะบำรุงตั้งแต่อมงอมองอดงอดูกสายตา <laughs> พูดไม่ได้ไงอมอง
มันไปซ่อมส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายเราเลย
ใช่ก็คือบำรุงถึงเซลล์เลยค่ะด้วย
ค่ะ
สารสำคัญสารสกัดพรีเมียม
ครับผม
ค่ะ
24 ชนิดใส่ลงไปแบบ Max Dose นะคะก็จะมีงานรางวัลทั้งสองสูตรเนี่ยจะได้รับรางวัลนะคะซึ่งเป็นรางวัลเหรียญทองที่เขาไปประกวดในงานวิจัยระดับโลกด้านการชะลอวัยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีทีมด็อกเตอร์คนไทยนี่แหละมาเล่าให้ฟังอยากให้เห็นความภาคภูมิใจของทีมคนไทยที่เก่งมากๆ
แม็กโดส ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะเน้นเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกว่าถ้าใช้แรงเยอะๆแบบแต่
ตัวนี้ดีมากเลยตอนเช้าตัวนี้คือตัวสุด
อันนี้เรา ที่สุด
love ของบูมตอนเช้าถ้าคุณอ่อมคุณลองสักซองหนึ่งวันนั้นคุณจะไม่อ่อมเรื่องจริง
Fresh กระปี้กระเป๋า
งั้นแสดงว่าวันนี้คุณก็ทานมาก่อนที่จะมาขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้ฉันทานเป็นแบบ ปั่นและ
อ่
ใช่
เชค
าครับผม
ผสมกัน
ใช่ค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของ resveratrol แล้วก็
ครับผม
astragalus ซึ่งตัวนี้เป็นสมุนไพรจีนโบราณค่ะที่
อ่า อืม
ราชวงศ์จีนโบราณใช้บำรุงร่างกายมากว่า 2,000 ปี
โอ้โหลึกมากครับผม
ใช่เป็นสูตรที่รวมกันแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวมากๆที่เน้นเรื่องบำรุงสุขภาพก็คือ boost energy เขาบอกกินกาแฟแก้วหนึ่งทุกคนยังตื่นได้ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ซองเดียวตื่นทั้งเซลล์ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ลองดูมัน
จริง
ลองอยาก
อยากให้ทุกคนกินมากๆเลยอ่ะ มันจะบ้าพลังแบบกระแตเลย <laughs> มันดีมากค่ะ แล้วก็เราเลยอยากแบบทำมาเพื่อให้ตัวเองและคนที่เรารักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสูตรที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งจะเป็นกล่องแดงก็คือน้องคาริสตา
อ่า
อันนี้จะเป็นเน้นเรื่องผิวร้อยเลยค่ะ
ครับผม
ใช่บางคนบอกทำไมไม่ทำสูตรเดียวทั้งสุขภาพและผิวเลย เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรครึ่งๆค่ะทำอะไร เต็มร้อยค่ะ
ก็แม็กโดสทั้งสองเลยครับผม
ก็คือ ใช่ก็แม็กโดทั้งสองกล่องแดงจะเน้นเรื่องของลดอายุผิว
อ่า
ผิวเนียนนุ่ม ผิวกระจ่างใส
ครับผม
ก็คือปีนี้ก็จะ 39 อีกนิดนึงจะ 40
พี่เล็กสี่แล้ว
อายุของกระแตก็เลยรู้สึกว่าเราต้องสตาร์ฟผิวเราเอาไว้ ตัวนี้ก็เลยจะใส่พวกตระกูลเบอร์รี่ สารสกัดต้านอนุมูลอิสระทุกอย่าง รวมไปเลยมากิเบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ ที่หายากมากๆในป่าลึกในชิลีเป็นตระกูลเบอร์รี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลก
โอ้โห
คือใส่
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่ ช่วยทำให้เราสตาร์ฟผิวเอาไว้ ตัวนี้คือแบบอยากให้ทุกคนจริงๆกินผสมกันเลยนะ
นี่
ครับผม
จะดีมากเพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีแต่ว่าผิวเหี่ยวก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
แต่ถ้าแบบผิวสวยแต่แบบร่างกาย ไม่มีแรงก็ไม่ได้อีก
ก็ไม่ไหว
ไม่ได้
มันต้องกินคู่กัน
ใช่บูกิน
ครับ
ใช่
คู่กันอร่อยมากๆเลยนะคะรสชาติดีด้วยไม่เชื่อไปลองชิมทางด้านบูธด้านข้างได้เลยนะคะ
ใช่ อร่อย
ถูกต้องแล้วนะครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นคุณกระแตบอกเรื่องเกี่ยวกับรางวัลใช่ไหมคะ
ตอนเช้าก็ดื่มไปเลย คือดื่มดื่มไปมันไม่รู้ตัว ผิวมันก็ สวยขึ้น
สวยจริง ออร่าเจ้าสาวจับเลยนะคะ
เมื่อกี้มีคนว้ายคุณเมื่อไหร่อะคะเมื่อไหร่อะคะ
แม่ ยังค่ะยัง
อ๋อ
สะสมไว้ก่อน
สะสมไว้ก่อนสะสมไว้ก่อน แต่ว่ามันต้อง ทานเป็นประจำจริงๆนะคะ ของพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าวันเดียวมันจะเห็นผลนะ
ใช่
เป็นประจำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็เห็นผลมันรู้สึกได้เลยค่ะ
ได
มันก็
้
จากภายในสู่ภายนอก
รู้สึก จากตัวเราเองเนาะอยากบอกอะไรกับCEO
ใช่จ้ะแม่
ทั้งสองท่านไหมคะ
แม่เก่งมาก หนูภูมิใจในตัวแม่มากๆนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เก่งสุดๆ ก็ขอให้ปังมากกว่าเดิมหลังจากนี้ไป
น่ารักมากเลยขอบคุณที่มาด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นทั้งลูกค้าและเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็ชื่นชมเสมอเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ไปที่คุณหมอบ้างดีกว่าคุณหมอข้าวโพดค่ะเป็นยังไงคะเดินไปชิมมาวันนี้เห็นบอกเมื่อกี้เดินไม่หยุดเลยนะคะที่บูธ
ค่ะ ใช่ค่ะเติมไม่หยุดเลย
เห็นบูธแล้วเป็นยังไงบ้างคะในฐานะคุณหมอเราเป็นคุณหมอแล้วได้มาดูผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเหรียญทองขนาดนี้คะคุณหมอ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าหนูเวลาไปบ้านพี่แต่ค่ะก็จะเห็นสิ่งที่จะได้เห็นคือ product วางอยู่บนโต๊ะเยอะมากแล้วพี่แต่ก็จะแบบทดลองเองทุกตัวแล้วก็ feedback เองทุกตัวอย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูเงี้ยหนูเห็นหนูก็รู้สึกว่า คือเจ้าของแบรนด์เขาตั้งใจแล้วเขาจริงใจต่อผู้บริโภคขนาดนี้ทำไมเราจะไม่ลองใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าทุกคนไปไล่ดู
ค่ะ
ครับผม
สารสกัดต่างๆที่ใส่มาไม่ใช่แค่เยอะนะคะไม่ใช่แค่สารสกัดเยอะแต่แต่ละตัวใส่มาแบบแน่นๆถ้าเกิดว่าใครเป็นคนชอบอ่านเหมือนกันหนูเป็นคนชอบอ่าน
ค่ะ
research ค่ะ
ใช่
เวลาเราไปหาเราก็จะพยายามดูด้วยว่าตัวเนี้ยมันต้องมีโดสเท่าไหร่มันถึงจะเริ่มเห็นผลกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่าถ้าไปไล่ดูแต่ละตัวเนี่ยเรียกว่าถึง
ค่ะ อ่า
effective dose หมดเลย
เต็มที่
เราจะดื่มหรือทานอะไรมันต้องอแรกคืออร่อยเนาะคือถ้ามันไม่อร่อยเนี่ยเราก็คงไม่ผ่านเราคงทาน
เราจะขี้เกียจกินทันทีถ้าไม่อร่อย
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร drink โดยเฉพาะอาหารเสริมเนี่ยมันต้องอร่อยทีนี้เวลามันอร่อยเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องเติมสารต่างๆมากมายเพื่อทำให้คุณรู้สึกอร่อยไปกับมันคุณค่าทางอาหารมันก็จะหายไปแต่พอเราได้เห็นส่วนผสมของตัวเนี้ยของน้องแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าตั้งแต่ได้มีโอกาสชิมก็คือโอเคอร่อยก่อนสองคือทุกอย่างที่เป็นนวัตกรรมระดับโลกที่ทำให้ฟื้นฟูเซลล์และทำให้สุขภาพดีแล้วก็อายุยั่งยืนเนี่ยมันมีครบจบจนกระทั่งอีกวันนึงยังดูกับพี่โอ๊ตเลยคุณสามีนะครับว่าโอ้โหมีส่วนผสมเยอะขนาดนี้แล้ว
พลิกหลังกล่องเลย
ใช่แล้วพอได้ชิมปุ๊บรู้สึกว่าเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงขนาดนี้เพราะว่าหนึ่ง cost สูงมากสองการที่จะเอาหลายตัวมาประกอบกันเนี่ยมันยากแต่คิดว่า
คอสู ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยใจของผู้ประกอบการทั้งคู่ทั้ง founder เนี่ยที่อยากให้ของดีกับพี่น้องชาวไทยเลยออกมาเป็น product ตัวนี้แล้วชิมแล้วทั้งบ้านผมแล้วก็สามีแล้วก็ดีใจมากๆด้วยกับ
ขอบคุณค่ะ
เส้นทางใหม่ของน้องนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสชิมกันด้วยนะครับ
นี่วันนี้ไปชิมเลย
ขอบคุณพี่วูดดี้ค่ะ
ขอบคุณพี่วูดดี้นะคะแล้วพี่ดาด้าล่ะคะเมื่อกี้เห็น
ค่ะ
ตั้งแบบ
ชิมแล้วอร่อยมาก
ซดแบบ
จริงๆอ่ะรู้จัก product เนี้ยเพราะว่ากระแตไปออกรายการ
ใช่
แล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสได้ลองชิม
ใช่ค่ะ
ก็อยากแนะนำค่ะว่าอย่างของด้าเนี่ยด้าชอบทั้งสองสูตรเลยนะคาริสตาแล้วก็ตัวลาวิสเต้
ลาบิเซ่
รสชาติอย่างคาริสตาจะมีความแบบอมเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยว
แต่ว่าลาวิสเต้มันจะมีความนมนมหน่อย
นมนมโปรตีน
ดูเป็นแบบโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่แนะนำกินผสมดีมาก
ใช่ไหม
ใช่ดีมาก
อยากให้ทุกคนลองเหมือนที่เราได้ลอง
ใช่ค่ะ
แต่ของพี่ดาด้าไม่เรียกว่าลองนะคะกินไป
เรียกว่าอะไร
4-5 ลังนี่ไม่เรียกว่าลองนะคะ
อ๋อเวลากระแตมาที่รายการทีไรก็คือกระแตหมดแล้วขอหน่อย
ใช่ ขนไม้ เพราะปกตินี่คุณอุดหนุนเหมือนจันจิ
ก็นี่พอบอกว่าทุกคนซื้ออุยตายแล้วฉันรู้สึกเสียใจมากเลยอ่ะเพราะอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนู
ไปต่อจากกระแตตลอดเลยกระแตพี่ขออีก
ครับผม
ไปเป็นเพื่อนกระต่ายจดชื่อพี่ไปด้วย วันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยนะคร
ขอบคุณพี่วูดดี้จันจีนะคะพี่ดาด้าแล้วก็หมอโพดนะคะขอบคุณทั้ง4ท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับ
ั บ
CEO นะคะของเราในวันนี้อยากให้ทุกคนสุขภาพดีด้วยนะคะผิวดีสุขภาพดีนะคะ